กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลชนชาวไทยทุกคนครับกับผม Putti Tong และเมื่อทุกคนกำลังอยู่ในหน้าแอป Epic Store Epic Game อย่างนี้ ก็แสดงว่าผมจะมาทำคลิปแจกเกมฟรีดีครับ เกมในวันนี้จะเป็นเกมอะไรเราก็ไปดูกันเลยนะครับ อะไรมันขึ้นมาวะเนี่ยหลบไป ก่อนอื่นนะ กดเข้ามาที่ร้านค้าก่อนเลยครับ เมื่อเราอยู่ในแอป Epic Game Store ละเราก็เลื่อนลงมาเลยครับ นี่ซึ่งเกมที่เราแจกวันนี้ก็คือ Supraland มันคือเกมแนวไหนกันวะนี่ ที่แน่ๆนะครับ เกมที่จะแจกเนี่ยเกม Supraland เนี่ยเป็นเกมแท้นะครับ เข้าไปรับได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้เท่านั้นนะ เดือนที่ผมลงคลิปเนี่ย แล้วก็ถ้าหากเรารับไปแล้วนะ ภายในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย เกมก็จะอยู่กับเราถาวรเลยนะครับ คือจะเข้ามาเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้เลยนะ จะเข้ามาโหลดเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะมันเป็นของเราถาวรเลย ถ้าหากมารับภายในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะ เล่นได้ตลอดจนกว่า Epic Game แม่งจะล่มอ่ะ ต่อมานะครับ วิธีรับเกม Epic เนี่ยก็กดเข้ามาเลย ง่ายๆ กดเข้ามาที่รูปเกมมันเลย พอโผล่มาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันลดราคาเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จากราคาเต็มเนี่ยสองร้อยหกสิบเก้า บาท รับไปเลยฟรีๆ เกมแท้ไม่ใช่เกมเถื่อนนะจ๊ะ ต่อไปก็กดที่ดาวน์โหลดครับ สีฟ้าๆนี้เหมือนเคยวับมันเป็นเกมแนวไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มันรับให้ดูเลย ก็จะลองเล่นดูสักหน่อยแล้วกันหลังจากรับเสร็จทีนี้ผมก็กดติ๊กถูกไปนะครับ ให้มันแจ้งเตือนในอีเมลของเรานะ แล้วก็กดทำการสั่งซื้อสีฟ้าๆนี้ไปเลย ปั๊บ ขอบคุณ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เกมเป็นของเราแล้วไงง่ายไหม ง่ายโคตรๆเลยนะครับ เนี่ยก็คือมันอยู่ใน library ของเราแล้วก็คืออยู่ในคลังเกมของเรานั่นเองนะครับ จบแล้ว ถ้าเพื่อนๆแค่มาดูวิธีรับก็คือแค่นี้เองครับ ไม่ถึงสองนาทีจบ ก็ถ้าจะหักจะเข้ามาโหลดนะ เกมมันจะอยู่กับเราแล้วนะ เราก็กดไปที่ library นะครับ ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้ามาครับ แล้วมันจะโชว์เกมทั้งหมดที่เรามี แต่นี่ที่เห็นมีอยู่แค่สองเกมนี่คือเกมที่ผมโหลดไปแล้วนะ แต่ผมต้องการจะดูเกมที่ผมยังไม่ได้โหลดนะ ก็คือทางฝั่งขวามือเนี่ยมันโชว์เนี่ยที่ติดตั้งแล้วเนี่ย ติดตั้งแล้วผมก็กดเอาติ๊กถูกออก นี่มันก็จะโชว์ทุกเกมเลยนะ โชว์ทุกเกมที่มีอยู่ ผมก็เลื่อนหาเกมที่ผมเพิ่งรับมาเมื่อกี้นะ ชื่อเกมอะไรวะลืม <laughs> รับเองลืมเอง เกมแม่งก็เยอะจัด นี่ไงเจอแล้วมาเจอหน้าที่สี่เนี่ยมาซ่อนอยู่ตรงนี้ ก็คือเกม Supraland กดคลิกเข้าไปที่รูปมันทีนึงเนี่ย แล้วมันก็จะถามว่าจะติดตั้งอะไรในไหน อันนี้ถ้าคอมเพื่อนๆมีไดเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็กดไปเลยก็ได้ กดติดตั้งไปเลยนะ เนี่ยของผมก็ตามนี้เลยไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไร กดติดตั้งไปเลยครับ แค่แค่นี้เอง ที่เหลือก็รอมันโหลดโปรดรอสักครู่กำลังติดตั้ง สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ถือว่าโหลดไวอยู่ แสดงว่าความจำไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่โหลดเสร็จกันเลยดีกว่า เอารอรอรอหลังจากที่รอมานานตอนนี้เราก็โหลดสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็กดไปที่เปิดนี่เลย คลิกเข้าไป โจ๊กำลัง sync กับ cloud แล้วก็ทำการเข้าเกมนะจ้าน้องๆ มาแล้วครับท่านผู้ชม เกมฟรี e-sport โอ้ภาษา มีภาษาอะไรบ้างอะ ป้าวเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีภาษาไทยให้เลือกเล่นจบแล้วทุกคน ไม่เป็นไรเราก็เอาภาษาอังกฤษตามฉบับเดิมไปแล้วกันเสียงเพลงนี่แบบดังซะจนนะแหกแทบตู นี่เอ้ยมีให้ซื้อ ดี แอล ซี ด้วยเหรอไม่เอาเราแค่มารับเกมฟรี <laughs> เราเป็นสายฟรีไม่เสียตังค์นะครับกดไปที่ play เลยครับผม new game อันแรกไปเลยอะไรวะเนี่ยเกมตัวละครส้มๆงั้นเหรอมาเดินตีกันเนี่ยนะ โอ้ ฉันอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง มี เด็กคนหนึ่งกำลังเล่นของเล่น เล่นอะไรอยู่ ว้าวเล่นเจ้าตัวสีแดงๆตัวเล็กๆนี่เอาไปวางไว้ในป่า อ๋อฮะ เฮ้ยมันเดินเองได้วะอันนี้เหมือน คืออะไร คือเราเป็นเด็กน้อยหรือว่าเป็น ตัวของเล่นให้เด็กน้อยมันเล่นวะ อ้าว วีวาร์ปมาเกิดที่นอนเฉยเลยทุกคน เกิดเตียงปรับเมาส์ตรงไหนวะทุกคน
Nope.
อันนี้ปะอ่ะเอาไปสามเก้าเออ ให้มันดูดีหน่อย อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันเออ โอ้ภาพสวยอยู่เนี่ยโอ้โหเกมฟรีภาพสวยขนาดเอ้ยไม่ใช่ดิเกมสองร้อยกว่า แต่ที่มันฟรีเพราะว่าวันนี้เขาแจกฟรีนั่นเอง เสียงใครซุบซิบซุบซิบข้างนอกโอ้โห ออกมาทีแรกเลยว่ะเฮ้ย เอาเรื่องโอ้แบบว่าคนเยอะจะจัด อันนี้ใครอ่ะ พระราชากันเหรอ ชี้ไปไหน ข้าไปไหน ให้ข้าลงถ้อยกันเหรอพระราชา เพื่ออะไรอ่ะ ไปนู่นไล่กูไปอย่างเดียวโอเคได้โอ้ทำไมมันดำปีเงี้ยผมลงไปผมจะแตกไหมอ่ะพระราชา หนึ่ง สองสามฮึบ พิว โอ้ เข้ามาข้างในแล้วว่ะออกได้ไหม กลับท่อได้ไหมอ่ะ เห็นนะไปเจอพี่หน้าหนวดถือดาบอยู่ เอาดาบของเจ้าไปสิ แล้วไปลุยด้วยตัวคนเดียวซะเถอะ <laughs> กดคลิกซ้ายฟัน นี่ไปไหนวะเนี่ย โอ้ทางตันมั้งเนี่ย มืดจังเลย กด attack ตูบโอ้พังเข้าให้ โดดออกมา เฮ้ยมีตังค์ให้เก็บว่ะทุกคน สองบาทมีตังค์สองบาท ผมวิ่งมุมไหนมันวิ่งเองอยู่แล้วเหรอ แล้วไปไงต่อ ลงข้างล่างนี่เหรอ ใช่ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหเอ้ย นี่อันนี้พังได้เพื่ออะไรให้เราปีนนี่แน่เลยอ่ะ ไปไป ปีนดิปีนดิ
Nope.
ปีนดิเออ ไปไปนั่งย่อไป อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> ศพใครอ่ะ ฮะ พังประตูเฮ้ย ข้างหน้านั้นมัน ใครกันน่ะ พวกแกคือตัวอะไรอ่ะมนุษย์ต่างดาวใต้ถ้ำอย่างนี้นะเฮ้ย มันเห็นแล้ววะ โอ้โหเดินมาอย่างนี้ไม่ใช่พวกเดียวกันแน่นอน ฟันหน้าเขาให้นี่แน่แตกไปหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมา ทีละคนมาเฟียก็ไม่กลัวหรอกกลัวมาพร้อมกันเนี่ยแหละมันจะเยอะไป ทีละคนเนี่ยได้หมด แหละโอ้ย โอ้ย เลือดหายไปหนึ่งพึงประจบให้ครบสอง สองแล้วนี่ไงล่ะเลือดเหลือยี่สิบสามอันนี้คืออะไรกองไฟเหรอ เฮ้ยมันคือขนมมากินแล้วหิวเลือดอย่างนั้นนะ เอาเรื่องน่ารักจัดๆเกมอะไรเนี่ย เฮ้ยมีเหรียญซ่อนอยู่ใต้กล่องด้านหลังเราครับทุกคน ห้ามพลาดไม่ได้นะถ้าเล่นเกมแนวนี้ต้องฟาร์มเหรียญ อ่าต้องกดนั่งย่อด้วยข้างในมันมืดเหลือเกิน ไปดูกันต่อข้างหน้ามีอะไรตรงนี้ให้กด control เพื่อย่อง ว้าวไฟขวางทางเราอยู่โหเอฟเฟกต์ไฟแบบเล่นซะ frame rate ร่วงเลย นี่คือ ต้องมาทางนี้เหรอ ว้าวมีว้าวมีว้าว <laughs> มีว้าวให้มุ่นนะ มันเป็นจังไหนต่อล่ะ อ่าดับไฟครับ มีไหมเข้าไปได้ไหมเผื่อมีอะไรซ่อนอยู่ ข้างในนี้เปล่า ไปโผล่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยไปไกลละ ไปไกลละ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยมันมืดว่ะผมว่าเรากลับกันดีกว่าทุกคน ไม่น่าอย่าหาทำนะครับอย่าซน <laughs> ฟันนี่เขาให้กลับมากดปุ่มอะไรกดปุ่ม E เพื่อ เพื่ออะไร อ้าว อ๋อต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ จึ๊บ วางให้มันตรงๆหน่อยสิพี่น้อง อ่าประตูเปิดแล้วไป โอ้ เฮ้ยข้างหน้าเป็นตัวสีฟ้า คนละพวกกับเราเหรอวะทำอะไรอยู่อะ แกตีท่ออยู่อย่างนั้นเหรอ นั่นมันของเรา อ้าว ขัดซีน ขัดสีสวีวัน โฮ้ว่าไงเจ้าดู ไปจัดการธุระเจ้าซะไปกับพระราชินีของข้า ภาคมั่วนะเฮ้ยนั่นใครวะนะใส่มงกุฎเหมือนกันไปนู่นละ ไอ้อัปเกรดหน่อยอ่าบวกอะไรเนี่ยตีแรงเหรอหรืออะไร ว่าไงเพื่อนอะไรอะไรเอาพวกเดียวกันตีไม่ได้ เก็บขอเก็บตังค์หน่อยครับสองบาทก็ยังดีแล้วตรงนี้อ่ะ ตรงนี้คือ งี้ ปล่อยน้ำ <laughs> น้ำอะไรอ่ะ น้ำอะไรขาวๆเหนียวๆนะเดี๋ยวขออีกทีนึง โอ้เย่ เฮ้ยบอย คิดดีไม่ได้เลยจริงๆคันโยกตรงนี้ทำอะไร แล้วก่อนแล้วก่อนเก็บเหรียญเก็บเหรียญ ตอนนี้ นัวก่อนเดินมั่วแล้ว
Nine.
Nice Nice โอ้พอพอพออย่าเดินซุยเยอะเลยดีกว่าผมว่านะ ไปเราไปทำ quest ที่ชอบที่ชอบกันเถอะตลอนตอนตอนตลอนตอนตอน เก้าบาทแล้วเก้าบาทซื้ออะไรได้บ้างครับพ่อค้าครับ ไม่ได้สักอย่างเลยนะเจ้าน้องของแต่ละชิ้นน่ะมันแพงจริงๆไปหาบล็อกมาเพื่อขายต่อให้เรา บล็อกอะไร บล็อกคอรี่อย่างนั้นนะไม่มีหรอก ไปดีกว่าว่ะเราจะเสียเวลาเลย Let's go ไปหาฝั่งบูกันเถอะ อะไรอ่ะ ขึ้นไงเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยมาดีเฮ้ยอย่ามาดีมาเอาเว้ยสู้หน่อยหุยข้างนอกตีแรงกว่าข้างในอีกครับ ข้างในมันตีผมเข้าหนึ่งเองนะ ข้างนอกนี่แม่งตีเข้าดอกละห้าเฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นอีกสองคนเฮ้ว่าไงพวกเฮ้อะไรอ่ะ แล้วพวกเป็นเฮ้อะไรอ่ะฮะ เฮ้เรียกเราทำไมเฮ้ นายเข้าไปดูข้างในนั้นหน่อยสิได้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูให้ เฮ้ยข้างในนี้มีกล่องว่ะ กล่องออกไง ไอ้กล่องไปขายพ่อค้าด้วยว่ะ อ้าว ออกข้างนอก เออเอ้า
Nope.
แล้วมึงให้กูเอาออกมายังไงอ่ะ โอ้ช่างแมงเอ้ยมึงมาซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้ฮะ ผมมีโปรตีเร็วนะ <laughs> เดี๋ยวไปตั้งมาโคแม่งเลยจะได้สู้พวกนี้ง่ายๆเออเยอะจังวะ ทีละคนทีละคน ทีละคน ทีละคน มาเฟียไม่กลัวหรอกเว้ยกลัวมาเยอะเนี่ยแหละอือ เฮ้ย step คลิกยิกยิกได้อยู่นะ step คลิกยิกยิกได้อยู่มา มาเดินหนีกูอีกกลัวกลัวเก็บเหรียญก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจมันเยอะเก็บเหรียญก่อน อันนี้คืออะไรลงศพใครวะ ไปไหนไปไหนฮะ เจ้ากีกี้เอ้ยข้างหน้าเราก็มีสองตัวเฮ้ยมันจะทำร้ายราชินีเราไม่ได้นะเว้ย เอ้าอาวุธกูอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยอาวุธถืออาวุธดิเออ อะ อะ ดาบ เอ้า กดเลขหนึ่ง ทำไมเมื่อกี้กดเลขหนึ่งไม่ถือดาบ What the fuck เฮ้ย ตามมายันนี่เลยเหรอวะเกินไปเกินไปนี่มันหมู่บ้านของกูรู้สึก ว่าแต่ไอ้พวกนี้ไม่ช่วยกูหน่อยวะฮะ ยืนคุย <laughs> ยืนคุยกันไม่สนเราเลยว่ะเราสู้กับกระดูกอยู่เนี่ย หึเอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะฮะ โถ่เอ้ย ไปไหนๆก็ตายแล้วเราอดไปเจอสีฟ้าเลยว่ะหรือว่าจะไปเจอสีฟ้าก่อนดีวะ อันนี้อันนี้วิ่งเร็วคูณสองเฮ้ยเร็วขึ้นเยอะเลย โอ้ speedrun speed force โอ้เอาเป็นว่าฝั่งฟ้าไม่ต้องไปเจอหรอกนะเนี่ยป้ายชี้บ้านฟ้าอยู่ตรงนู้นนะแต่ว่าผมแตกซะก่อน เอาเป็นว่าก็พอหอมปากหอมคอนะวันนี้เอาแค่หลักๆแค่ให้เพื่อนๆได้รู้วิธีรับเกมฟรีจาก Epic Store ก็พอนะครับ ก็อย่าลืมไปรับกันนะ ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้เท่านั้นนะครับก็ถ้าไปรับมาแล้วก็จะอยู่ในคลังของเราฟรีถาวรไปเลยนะครับเกมมูลค่าสองร้อยกว่านี่นะก็ส่วนตัวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจากกันไปด้วย ภาพไหนดี หามุมกล้องอ่ะก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแจกเกมฟรีอะไรอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าหากมีเกมฟรีแบบนี้มาอีกผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าหากอยากสนับสนุนกดไลค์หรือไปซื้อรูป เอ็น เอฟ ที ของผมก็ไปได้นะครับได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเอ่อภาพนี้ก็จากกันไปก่อนกับ พระราชาคนนี้นะครับราชา มีอะไรจะกล่าวกับชุมชนไหม โอ้ พระราชาก็ไล่ไปทำ quest อย่างเดียวเลยโอ้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ จุบุจุบุ